โพสต์ตัดพ้อ ถึงแม้บุคลิกภายนอกจะดูเป็นผู้หญิงสวยแกร่งมั่นใจ และ strong แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องรู้สึก happy enjoy กับทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตสำหรับเบล อดิราเองตระกูลภรรยาสาวคู่ชีวิตของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีแท็ค ภรัณยู โรจนวุฒิธรรม เมื่อล่าสุด เจ้าตัวได้ตัดสินใจใช้พื้นที่บน Instagram Story B E L L E E N G T I A K U L เขียนโพสต์ร่ายยาวเปิดอีกมุมของความรู้สึกที่ไม่ค่อยจะมีใครได้รับรู้ ซึ่งมีเนื้อหาในทำนองว่าผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดีคนนี้ก็มีอีกด้านที่บอบบางเช่นกันหลังต้องเจอกับการทักทายที่บั่นทอนจินจินจินและความรู้สึกทั้งคำพูดในลักษณะที่ว่าคนไหน สวยกว่าคนไหนหรือคนนั้นใช่คนนี้ไม่ใช่ก่อนจะทิ้งท้ายแบบฝากไว้ให้คิดว่าตัวเธอเองก็มีหัวใจ บางทีเราก็อยากให้หลายคนรู้ว่ากว่าเราจะได้มายืนตรงนี้มันไม่มีอะไรง่าย เลยกว่าจะมายืนจุดนี้ยิ้มได้แบบนี้เลี้ยงลูกมีครอบครัวที่น่ารักได้ทุกวันนี้ มันผ่านเหตุการณ์ผ่านช่วงเวลาต่างๆมาเยอะมากๆ ดังนั้นเวลาเจอเรามาพร้อมกับสามีกรุณาอย่าบั่นทอนจิตใจกันด้วยคำว่าคนนู้นสวยคนนี้ไม่สวยติดตามมาตลอดเลยแต่เอ๊ะไม่ใช่คนนั้นหรือหุ้ยรู้จักตั้งแต่คบคนนู้นนนบางทีเจอแบบนี้บ่อยๆถึงเราเป็นคนอดทนมีเหตุผลมองโลกแง่ดีแค่ไหนแต่เราก็มีหัวใจเช่นกัน